อันนี้ได้ปะ ได้บางทีเราก็มีดอกชบาบนนั้น
มันเสียงมันจะตีกันไหมอ่ะ
คือโอ้โหพี่ถ้าพี่ไลฟ์อย่างเงี้ย engage ผมก็ไม่ดีผมไปละเอ้ยล้อเล่น พี่ของพี่มันดีอยู่แล้วดีถูกต้อง
เหมือนบางคนอ่ะเขากำลังแบบตื่นเต้นกับการไลฟ์ครั้งแรกของเขาในชีวิต
ผมเป็นต้น
ยังไงครับ
เอางี้พี่จะเดินไปกับผมไหม
ไปด้วยกันไหมล่ะ
ได้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ในงานไลฟ์
งาน
เริ่มแล้ว
bro
ขอเดินเล่นๆก่อนนะทุกคน สักหนึ่งรอบ ตอนนี้ผมอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับทุกคนในงาน Live Commerce Expo 2024 นะครับอ๋อ Inter Live Commerce Expo 2024 นะครับชั้น 5 สามย่านมิตรทาวน์ครับ ซึ่งงานนี้ก็จะเป็นการจัดของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงแล้วก็ กรมขนส่งสินค้าระหว่างประเทศนะครับผมซึ่งในงานนี้ก็จะมีสินค้าเยอะมากแล้วจะบอกนะทุกคนว่าจริงๆตอนเนี้ย คือพี่ๆที่เป็น ดาราศิลปินคือไลฟ์พร้อมกันเยอะมากผมกำลังหาคนไลฟ์ด้วยอยู่แล้วเดี๋ยวผมเอาผลิตภัณฑ์มาให้ดูเพราะว่าผลิตภัณฑ์เขาแบบว่าเยอะมาก หลักๆวันนี้ก็คือมาไลฟ์แล้วก็ให้ดูแบบผลิตภัณฑ์ในงานว่าแบบว่าของคนไทยอะนะที่จะส่งออก ไปต่างประเทศ ที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนอ๋อผมเดินข้างๆดีกว่า นี่พี่ชุดไทยเขาทำอะไรเอาดีครับพี่ชาย
กำลังจะกดไลฟ์เลยครับ
อ๋อเหรอยังเหรอ โอเค ทุกคน มา ผมว่าผมต้องหาเลือกสักหนึ่งร้านเพื่อที่จะโปรโมทสินค้าของ แบรนด์นั้น ซึ่งผมเป็นคนที่ ชอบ โห เขาไลฟ์แบบโทรศัพท์มือถือเขาเยอะมากเลยเนาะอะไรนะ เราไลฟ์อยู่ <laughs> อ่ะผมว่าทำงานดีกว่า เดี๋ยว ขอโทษนะครับพี่ๆ เอาเป็น โอ๊ย
เฟิร์ส
เอาสวัสดีครับเพื่อน
เราจะเฟิร์ส
โอ้ยไกลไปปะเนี่ย
ไม่ใกล้ไปเฟิร์ส ผม
ไกลไม่ได้เห็นลูกตา
จะถ่ายคุณไปสักพักหนึ่ง
ขอบคุณมากตามผมไปเลยนะเป็น vlog ติดตาม vlog week
อะไรนะ เราต้องอยู่ด้วยกันแล้วล่ะ
ถ่ายให้ได้ week หนึ่งนะเพื่อน
จริงเหรอ
ใช่ ห้ามหยุดไลฟ์นะ
ห้ามหยุดไลฟ์ห้ามหยุดไลฟ์เดินไปฝั่งนู้นมีอะไร
ฝั่งนู้นมีหลายอย่างผสมรวมกัน
จริงเหรอ
ใช่แล้วคนอยู่ตรงนู้นเยอะก็เลยมาหาช่องแบบที่เราชอบดีกว่า
ฝั่งนู้น แล้วฝั่งนู้นไม่ชอบ
ชอบแต่ว่าเราหาที่ชอบที่สุดไงเพราะมีแค่15
โอเคโอเค
นาทีเดี๋ยวไม่ทัน
15 นาที
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ทุกคนอาจจะไม่รู้ก็คืออันนี้กัปตันที่เป็นเพื่อนผมตอนตีแบด
ใช่ ใช่ครับผมเราเป็นเพื่อนกันมานาน
นานมาก ใช่ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ
นาน เราก็ยังเป็นอยู่ ครับ
อ่ะเพื่อน
เพื่อน
สู้ๆ
จะไปไหน
ทำงาน <laughs> สวัสดีครับผมขอแวะบูธพี่ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ ขอกลับกล้องนี้
เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะ ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากแพทย์ความงามค่ะ
ครับ
ซึ่ง เลยชื่อแบรนด์โซออร่าค่ะ
ครับ อืม
โดยวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานะตัวดังเลยจะเป็นวิตามินเหมือนดริปผิวค่ะในรูปแบบเม็ดใช่ตัวนี้เน้นเรื่องความขาวกระจ่างใสผิวชุ่มชื่นใครที่อยากได้ผิวออร่ากระจ่างใสต้องยกให้ตัวนี้เลย
อืมครับ ครับ อืม
ใช่
ออร่ากระจ่างใสของตัวนี้เหรอครับพี่
ใช่แล้วตัวนี้คือเห็นผลได้ในเรื่องของผิวชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือมีรีวิวเยอะมากๆใช่แล้วคนใน TikTok หรือว่า search ดูได้เลยนะคะ
ครับ อันนี้เหรอฮะ ใช่ไหมพวกขอจับได้ไหมครับ อืมน่าสนใจมากช่วงนี้ผมไม่ค่อยอันนี้ด้วยไม่ค่อยทาครีมกันแดดออกจากบ้าน
อ๋อ อันนี้ปกติมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
ทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องเลย
น้องเฟิร์สอาจจะสนใจอันนี้
<laughs> ครับพี่ชายไอ้ยไม่ใช่พี่ชาย
พี่ชายอะไรน้องเฟิร์สอะไรพี่อาจจะสนใจอันนี้
พี่สาว อันนี้ผมกินบ่อยมากเหมือนกัน
เอาไม่ใช่
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เพื่อนของเรา
ที่เพื่อนของเราทำตัวน่ารัก
ให้เรากินอาหารช้าง
<laughs> อ่ะเราขอต่ออันนี้ก่อนสักครู่เดียว
ได้เลย
เพราะจริงๆผมมีปัญหาเยอะมากเพราะว่าผมนอนดึก
อืม
ตื่นเช้านอนดึกคือตี
ค่ะ
3ตี 4เลย
อ่า
ใช่แล้วตื่นเช้า6 โมงเช้าไงพี่ช่วงนี้อายุมันเยอะแล้วพี่มันก็แบบ
เข้าใจได้
นอนดึกแล้วตื่นเช้าผมแบบเข้าใจเลยอะ
อืมเข้าใจเลย ซึ่งวิตามินอะช่วยได้มากๆจริงๆถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ไม่ชอบทาครีมกันแดดหรืออะไรเงี้ย
ครับ
แนะนำเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นวิตามินในรูปแบบแบบกันแดด
ครับ อ่า
วิตามินกันปกป้องแดดก็คือช่วยฟื้นฟูผิว แล้วก็ช่วยปกป้องแดดในตัวได้เลย
เนี่ยทุกคน
อันนี้เลิศมากๆแล้วก็พร้อมเพิ่มคอลลาเจน
อืม
กระตุ้นคอลลาเจนในร่างกายได้อีกด้วย
ครับ
เพราะว่าเราเป็นสาวรักทะเลรักแดดไง่เนาะ
ใช
ใช่แล้ว
ใครที่อยู่ในเอเชียแปซิฟิกก็คือใช้ได้เพราะว่าแดดแรง
แดดแรง
ใช่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไว้ใจได้เลยเพราะว่าเราคิดค้นจากแพทย์ความงาม
หยุด ครับ
ออร่าเป็นคอกคลินิกฉีดหน้าค่ะต่างๆค่ะ
โอ้ดีเลย
ใช่
ก็มีผู้เชี่ยวชาญที่รู้
เพราะว่าเราเป็นแบบสายทะเลอยู่แล้ว
ว่าเราต้องการอะไรใช่
ต้อง แล้วก็จริงๆอ่ะ
ถ้าเป็นผมผมเลือกตัวนี้นะผมชอบ
ถูกต้อง ถ้าเป็นแบบผู้ชายส่วนใหญ่ก็คือจะแบบเป็นวิตามิน
น้องเฟิร์สชอบอันนี้เหรอคะ
ใช่
ใช่เพราะว่าขี้เกียจทากันแดดสุดๆเลยพี่
เราก็เลยทานวิตามินดีกว่า
ใช่ให้เขาช่วยแต่ทางที่ดีนะไม่ต้องออกแดด
แต่เราอยากออกไงเราก็กินป้องกัน
อ๋อใช่เพราะเราไปเที่ยวทะเล
อันนี้นะคะเป็นบูธ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวอันนี้ให้ไปลองได้
อุ๊ย
อุ้ย
คุณดีมอยากได้ตัวไหนคะ
คือใจดีเกินไปปะอย่างนี้ผมจะไปไลฟ์ทุกที่เลยนะ
คุณดีมสนใจตัวไหนไหม
อันนี้ค่ะสนใจแอสตา
เป็นแอสซ่าใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้
พี่เขาบอกว่าตัวเนี้ย
ทุกคนมีแอสตาด้วยค่ะ
ใช่แน่ขอแนะนำนิดนึงนะคะแอสซ่าของเราเป็นแอสซ่าเรียลซึ่งคนส่วนใหญ่ถ้าทานแอสซ่าซีพีอยู่แล้วอ่ะของเราเนี่ยมีความเข้มข้นเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่จากแอสซ่าเรียลเลย
ดี แนะนำเลยนะทุกคน
ใช่ ถ้าทานวิธีทานขอทาน2เม็ดหลังมื้ออาหารนะคะ
อันนี้
ช่วยในเรื่องของการแบบกระชับรูขุมขนหน้าอันนี้
เอาละ
ลองมากับตัวแล้ว
ผมขอปล่อยให้
ใช่
โอเคทุกคนขอบอกว่าเวลาเราทานแอสตา
พี่เขา <laughs> ให้พี่เขา คุยกันก่อนดีกว่าผมรีวิวเรียบร้อยขอบคุณนะครับ
อันนี้คือดิมก็ทานแอสตา
ได้ของฟรีด้วย
ขนม
<laughs> ได้ของฟรี
คุณว่าชอบกินขนมไปด้วยดูทีวีไปด้วยใช่ไหม
ใช่ อุ๊ยชอบกินขนมพอดีเลย
หนูอะไรหนูนี่อะไร
คือผมชอบงานนี้อยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะเขาแบบเขาให้เรา
เขาใจดี
เป็นมิตรไง หมายถึงว่าเรามีเป็นมิตรภาพ
เป็นมิตรจริง
ชิมขนมหรือยัง
ที่ดี
อุ้ยยังเลยครับพี่
อร่อยมาก แล้วเขาบอกว่าไม่มีในออนไลน์ มีแค่นี้ที่นี่เท่านั้น
ครับ
ใช่ ลองชิมลองชิม
เอาตายละ
ลองชิมลองชิม
ถ้ามีแค่ที่นี่ที่เดียวนี่แปลว่าถ้าวันนี้ก็ต้องมาที่นี่แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็นรสคาราเมลค่ะ กัดกรอบทำมาจากข้าวหอมมะลิอบกรอบค่ะ มี อย.
อืม
แล้วก็มี
ให้ฟังเสียงคน ขอโทษที่กินจับแจ๊บ นี่นะทุกคน กัดปู ปูจริงเพราะว่า มันกรอบ เดี๋ยวผมว่าผมเดินไปข้างๆข้างๆฝั่งนู้นบ้างดีกว่า ก็ให้ดูเลย อันนี้รองเท้านะทุกคน สวัสดีครับพี่สาว ผมเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าแตะเป็นชีวิตจิตใจ
มีไซส์ให้ลองนะคะ วันอันนี้ของพี่ดีเจภูมิเลยนะคะ คนหัวครัว
รู้ละ ผมดูรีวิวพี่เขาอยู่ พี่เขาใส่ไปทุกที่เลย อันนี้ นี่ผมเห็นพี่เขาใส่นี้ใช่ทำอันนี้สองอันนี้ครับ เป็นไงเป็นคนโซเชียลของแท้
น้องแฟงแอปไม่ให้เกียรติเต้เลย
ได้ครับพี่
ทำไม
น้องเฟิร์ส
เออน้องเฟิร์ส
อ้าวเนี่ยไม่ให้เกียรติ
แรงมาก
เมื่อกี้ก็บอกพี่ชาย
น้องเรียกชื่อน้องผิด
เมื่อกี้น้องเรียกฉันพี่ชาย
โอ้อันนี้รองเท้า
นะ อันนี้ของพี่ดีเจภูมินะทุกคน
เพชรชูของพี่ภูมิค่ะ
เวลาผมเหลือน้อยแล้ว ผมต้องไปตรงอื่นเพิ่มเติม ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะครับ วันนี้แต่งหน้าน้อย <laughs> อะไรครับผมขอบคุณนะครับพี่สาว ใหญ่คือใหญ่เต็มอ๋อขอทำงานก่อนครับ เดี๋ยวกลับมา <laughs> สวัสดีคร
สวัสดีครับ ขอถ่ายคัลิปหน่อยได้ไหมครับ
บ ได้เลยครับเฟิร์สนะครับ
เฟิร์สนะครับวันนี้มางานเป็นไงบ้างครับ
ครับ โหสนุกมากเลยครับ เพราะว่าคือนี่สนุกเดียวไม่พอได้ของฟรีด้วย
อะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยมัน
อันนี้คือ
น่าจะเป็นวิตามินอะไรปะ
ใช่เป็นวิตามินคือผมบอกเขาว่าแบบคือผมมีปัญหาเรื่องเวลาผมชอบออกจากบ้านแล้วไม่ค่อยทากันแดด
อ่า
แล้วมันก็แบบคล้ำง่ายอะไรอย่างงี้พี่ก็บอกว่าตัวเนี้ยมันดีเพราะว่ามันช่วยเรื่องของแบบป้องกัน
ป้องกันแสงแดดอ๋อ
UV ใช่ด้วยการกินเข้าไป
อ๋อโอเคขอบคุณมากๆเลยครับ
ได้ง่ายๆเลยขอบคุณนะครับพี่ enjoy นะครับ
บ๊ายบาย
ครับ
ขอบคุณครับ
รีทัดหน้าด้วยนะครับพี่แต่งหน้าน้อยมากวันนี้
อะไรนะ โอ้ รออยู่แล้ว
<laughs> ล้อเล่นครับ หุย กาแฟยอดรักผมรู้จักเจ้าของคนนี้ ใช่พี่ กอบแล้วก็พี่ตัวขาวๆ <laughs> เดี๋ยวจะไปขอของฟรีกิน
นั่นแหละ มีกาแฟด้วย
ใช่
ก็มีของกินนะจ๊ะ
ยอดรักนะครับทุกคนแล้วกลับมานะครับพี่ขอบคุณนะครับ ไม่เจอพี่เขานานเกิน พี่ยีด ใช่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 ขอโทษนะครับพี่ที่ทำตัวไม่สุภาพ
ชิมได้นะคะด้านนั้นค่ะ
อ๋อของครับ ทุกคนอันนี้สงสัยอย่างหนึ่งเวลาไลฟ์ตั้งใจอ่ะ
มาชิมกัน
เคยเข้ามาดูกันถึงขนาดนี้ไหม แล้ววันนี้คือถามว่าตั้งใจไหมตั้งใจแต่ว่า
มาดูกันเป็นจริงเป็นจังเลย
มันไม่ได้ตั้งใจ มันไม่ได้จริงจังขนาดนั้นแต่คือดูกันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ฉันเหมือนเป็นปาปารัสซี่ไลฟ์แบบ
หรือวันนี้ทุกคนว่าง เอางี้เดี๋ยวพาชมว่าใครอยากกินอะไรดีกว่าขอโทษนะครับ โอ้ยสำหรับคุณน้องหมาน้องแมวสำหรับใครที่ เลี้ยงเพื่อนไว้ในบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเพื่อนอยู่ในบ้านใช่ไหมครับใช่ไหมครับโทษทีครับ
ใช่ค่ะอันนี้ผลิตภัณฑ์ดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ มี dry shampoo นะคะสำหรับฝ่าเท้า
อืม อ่ะ
ใช่
ใส่ใจสุดๆผมชอบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นครีมนวดค่ะ
ได้ครีมนวด
แล้วก็ถ้าขนน้องพันกันใช้ตัวนี้เลยนะคะ
ได้เลย
เอาใส่แปรงแล้วก็หวีค่ะ
ได้ทั้งน้องหมาน้องแมวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถ้า
แล้วถ้าเป็นแมวหนังล่ะครับทำไงดี <laughs> ละเล่นครับ
น้องก็น่ารักเนอะ
<laughs> ก็อันนี้ไงนี่เป็นอ๋อมันจะต้องมีตัวที่อาบแห้ง
ใช่เนี่ยแหละค่ะตัวนี้เลย
อ๋อ อันนี้ก็อาบได้ทั้งตัวใช่ไหมครับ
ใช่อาบน้ำตัวก็ได้ เวลานั้นถ้าไม่ได้ใช้ก็เอาหัวแปรงออก แล้วก็ฉีดลงไป
ใครเลี้ยงลูกๆนะครับอยากคือถ้าไม่มีเวลา
ใช่ ถ้าน้องเป็น heat stroke อะค่ะ
อาบน้ำให้ลูก
หมายถึงว่าวิ่งร้อนๆอย่างเงี้ย
ร้อน
ตัวเนี้ยเป็นสเปรย์
อุ้ยดีเลย
เหมือนฉีดคนอย่างนั้นนะคะแต่อันนี้จะอ่อนโยนสำหรับน้องหมา ใช่
ผมใช้อยู่ตัวหนึ่งของคนแต่เป็นยี่ห้อหนึ่งเย็นเจี๊ยบ
อ่าพี่ก็ใช้แล้วพี่ก็เลยแบบนึกถึงน้องหมา
ดีเลยครับดี ขนาดคนยังต้องใช้เนาะพี่เนาะ
นึกถึงน้องหมาน้องแมวเขาก็ร้อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาชอบมาก
แล้วเขาพูดไม่ได้เนาะเราสังเกตได้อย่างเดียว
เวลาเขาวิ่งวิ่งมา พี่เขามาฉีดฉีดฉีดเขาชอบมากเลย
ติดเลย
โอเคเลย
ดีเลยครับ
แล้วก็ anti-bug สำหรับกันยุงอันนี้กันได้ตั้ง8 ชั่วโมงเลยนะคะ
กันยุง8 ชั่วโมงกันแมลงดูดเลือดพวกนี้6 ชั่วโมงแบบ
ใช่
เผื่อแบบพาเขาไปเที่ยวข้างนอกเขา
ดีเลยครับ เข้าป่าเข้าเขา
พี่ฝากตัวนี้ด้วยนะคะอันนี้
ได้ครับตัวไหนครับ
ไฟท็อกซี่ของพิรามิสค่ะ
คือยังไงครับผม
ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด3รสค่ะ
ครับ
ใช่ เป็นเม็ดฟูค่ะสำหรับ
สำหรับ
ถ้าหากว่าใครที่แบบกินหมูกระทะชาบูอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยเม็ดฟูเนี่ยหย่อนลงแก้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ละลายน้ำแค่นั้นเอง
ไม่ถึงน้องหมาทานใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ของคนค่ะ
อ๋อโอเคโทษทีครับเข้าใจผิดอ๋อเป็นของคนคือมันช่วยในเรื่อ่งของการ
โอเค ใช ใช่ปรับสมดุลในลำไส้เรา ใช่
อ๋ออุ้ยน่ารักมาก
แล้วก็เป็นโปรไบโอติกอะค่ะ ใช่
อ่ะเลิศ
ใช่
สำหรับใครที่เหมือนผมเป็นต้นชอบกินขอ
ใช่เวลาน้องกินเค็มมากๆ
งมัน
หรือในระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยดีเลยครับ
คุมได้เลยค่ะ แล้วก็ลดบวมด้วย
โห
ใช่
เมื่อคืนเพิ่งกินเอาจริงๆนะถ้าไม่ได้ฟิลเตอร์นะหน้าบวมมากเพราะเมื่อวานกิน
ใช่
บะหมี่ซองไป
แต่หล่อมาก
ช่ำเหมือนกัน
เดี๋ยวไว้ต้องใช้บริการแล้ว
พี่ผมว่าถ้าพี่บอกหล่อมากแปลว่าพี่ดูในกล้องนี้แน่เลยมันมีฟิลเตอร์นี่คุณพี่
ไม่นี่ตัวจริงหล่อจริง
สวยมาก
อยากบอก น่ารักมาก
นี่แหละ ใช่ฝากด้วยนะครับชื่อน้องเฟิร์สครับ
ชื่ออะไรนะคะ น้องเฟิร์ส
เรียกน้องนะครับผม <laughs> แค่นี้นะทุกคนนามามินามามินะ
ได้เลยจ้า ค่ะน้ำมามี
ใช่ชื่อน่ารักมากอ๋อใช่ชื่อน้องแมว ใครคือสายมีลูกอยู่บ้านแบบ10 คน20 คนใช้ได้ ขอบคุณนะครับนี่ผมได้ของฟรีมาด้วยอันหนึ่ง <laughs> ครับอ๋อไม่เป็นไรครับ ครับ ขอบคุณครับนั่นเป็นไงล่ะขอบคุณครับเป็นไงล่ะ ไม่แวะมาจะถูกตีนะจะบอกให้ <laughs> นะมามีนะทุกคนเข้ามาปุ๊บเลี้ยวซ้ายเจอเลย เอ้า น้องเบกกี้ทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วปะโทใช่ครับ
เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวพี่โชว์ข้างในให้
อ๋อขออนุญาตเปิดข้างในสักนิดนึงนะฮะ
อันนี้ก็เป็น เซตเป็นชุดเซตพีระมิด X ปิ่นภักดิ์ค่ะ ที่เป็นซีรีส์กำลัง
อ๋อ
on อยู่ตอนนี้ของน้องฟรีนแล้วก็น้องเบค
คือสิ่งนี้ใช่ไหมครับที่ผมถืออยู่
ใช่แล้วค่ะ ข้างในก็คือสีแบบ
เอาล่ะใครเป็นแฟนน้องเบกกี้
ใครเป็นแฟนคลับน้องฟรีนน้องเบกกี้ห้ามพลาดเซตนี้เลยนะคะ
จะได้สิ่งนี้ น่ารัก
ก็จะได้เป็น box set แบบนี้ไปเลย
ได้เป็น box set แบบเวอร์นั่นเลยแวะมานะทุกคนเข้ามาปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลยถึง ขอบคุณนะคะพี่ๆได้ครับ เดี๋ยวขอฝากไว้ก่อนนะครับ เนี่ย พอไลฟ์แบบเนี้ยนะเข้ากันมาดูนะ <laughs> พอทีนั่งอยู่เฉยๆนะไม่มีใครเข้ามาดูนะจะกดให้ ขอบคุณมากๆเลย น่าเป็นไงล่ะอยากไลฟ์สักสามชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวมานะ ต้องไว้ให้ครบ เสื้อน่ารักเสื้อมวยไทย เดี๋ยวไปตรงที่คนไม่เยอะดีกว่าเพราะว่า เรากลัวจะไปแย่งพี่ๆเขา ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับพี่ชายโอ้ยขอโทษครับ สวัสดีครับโอ้อันนี้อะไรครับเนี่ย ดู
โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อ๋อดิจิเวิร์ส
อุ้ยนี่มีของไปรษณีย์ไทยด้วย
กรุ๊ป ไปรษณีย์ไทยผมใช้บ่อยมากผมต้องเข้าไปคุยกับพี่เขาแล้วล่ะ ไปรษณีย์ไทยคือที่หนึ่งครับผม
ในใจคุณ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่แล้ว
มีบ่เนาะเราเรียกครับพี่
หมุนวงล้อได้เลยค่ะ
ใครอยากได้ของฟรีแบบน่ารักเล่นเกมสนุกสนุกมาหมุนวงล้อกันดีกว่า อ๋อร่วมกิจกรรม
รางวัลใหญ่เป็นแผ่นทองจากวัดแชกงค่ะ
วัชโกงอยู่ไหน
สีขาวได้เลย
เฮ้ยชุบ
สู้อีกครั้งสิคะ
พี่เอาดีๆ
พี่ลองอีกที
นะฮะ อ๋ออย่าบอกนะว่า โดนใจสุดๆแต่ไม่โดนของไม่เป็นไร
ให้โอกาสอีกหนึ่งรอบ
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับเป็นโอกาสพิเศษสำหรับผม
ให้โอกาสอีกหนึ่งรอบค่ะโอกาสพิเศษ
ใครที่อยู่ในไลน์นะทุกคนมาช่วยกันลุ้น กับไปรษณีย์ไทยวงล้อนะ อย่าเอาพี่นนทนนท์มาเอ้ยไม่ใช่นนทนนท์ พี่อินทนนท์นนท์ เขาน่าจะพูดเก่งมากเลยอะ
น่าจะมา
จะได้อะไรจะได้อะไรจะได้อะไร
จะได้อะไร
เท่ขนาดนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดวงดีมากดวงดีมาก
เขาเรียกว่าล็อกมงแล้วค่ะอย่างนี้
<laughs>
เท่ขนาดนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ
ทำไมครับ
คูปองนะคะส่วนลดค่าส่งใน
บ้าไปแล้ว คืออึ้งเลยพี่คือนี่ผมช็อกเลย
โอ้โหสุดยอด
ขอบคุณพี่สาวมาก
ขอบคุณมากนะคะ
นอกจากแบรนด์จะดีแล้วใจยังดีอีก
โอ้โห
ขอบคุณนะครับ
สุดยอดค่ะ
นี่นะครับทุกคนจากไปรษณีย์ไทยลองมาเล่นกิจกรรมกันดูน่ารักมาก
ค่ะเดี๋ยวรบกวนขอ
ครับผมสามารถส่งของได้เลยไหมครับตรงนี้
ได้เลยค่ะส่งได้
จริงป่ะครับเนี่ย
จริงค่ะ
นี่ สักครู่นะทุกคนแป๊บเดียว อย่าทิ้งผมไปไหนนะ
ฝากไปรษณีย์ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าผมขอฝากตัวกับไปรษณีย์ด้วยนะครับ ฝาก ใช่ครับมีนักแสดงสามารถ มีรูปตั้งตรงนี้ได้
เหมือนจะชอบถ่ายรูปกับสีแดง
ตัวใหญ่ๆด้วยชอบสีแดง
ชอบได้เลย
ชอบส่งของ
เลยตั้งอย่างนี้
ได้เลย พี่สาวสวัสดีครับขอบคุณนะครับพี่ๆคือพี่สวยมากเลยไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เลยอ่ะ ไปกันต่อดีกว่า โอ้ย ทุกคนเอาจริงๆนะ อยากดูทุกอันอยากเข้าทุกบูธเลยแต่คือแบบมันเลิศมากอะคือเราเลือกไม่ถูกแต่เวลาเราจำกัด มากสุดๆเอาจริงนะผมว่า ผมอาจจะไลฟ์เกินเวลาไปนิดนึง แต่ยังไลฟ์ได้อยู่ น่ะเข้ามากันอีก
องุ่นอันนี้อร่อยมาก
ชัยมัดคัทหรือชัยมัดแคทเพื่อนในฐานะที่เพื่อนเป็นคนต่างประเทศที่สามารถออกเสียงได้ดีที่สุด
อะไรนะ
ออกเสียงว่าไงของผมอะ ผมเรียกมันว่าชัยมัดแคทคุณเรียกว่าอะไร
มันคืออะไรอ่ะ
องุ่น
ไม่
เอางี้กลับมาเป็นไม่ต้องถามดีกว่าว่าน้องหมูเด้งอ่ะเป็นฮิปอะไร
ฮิปโปเกมอน
อุ้ยเราเขียนมากไปดีกว่าไม่ไปแล้ว ผมชอบอันนี้ผมขออนุญาตนะครับสวัสดีครับพี่ๆอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน มีแบบว่าแนะนำกลิ่นแนะนำไหมครับผมชอบความแบบป่านิดนึงจิบกาแฟอยู่ในป่าฝนตกเบาๆจดยาก <laughs> จดยากไปปะ
อ้าว
อ๋อเป็นการ์เด้น
หลอดนี้เป็นป่าเขาจะฝน
ผมดมไงนะครับขออนุญาตนะครับ อุ้ยสดชื่นมากทุกคน แบรนด์นี้นะครับแบรนด์อะไรนะครับขอโทษที ดีวาน่าเหรอครับ
อ๋อดีวาน่า ดีวาน่าคือเดียวกับ DII
อ๋อ แหมไม่รู้จักได้ไงเนี่ยเรา เลิศมากเลยครับ อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมเนี่ยนะมันกลิ่นคุ้นๆแล้วกลิ่นที่เขาใช้ใน
ใช่กลิ่นคุ้นๆใช่ไหมเออ
DII บ่อยๆที่เขา
ใช่ก็ของเดวาน่าหมดเลย
ใช้กลิ่นไหน
เออ I don't
กลิ่นไหนมันหอมดี
มันมีหลายกลิ่นมาก
กลิ่นยอดนิยมกลิ่นยอดนิยม มีไหมครับคุณพี่
กลิ่นยอดนิยม Snowdrop ที่เป็นกลิ่นนี้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ อันไหนครับอันนี้เหรอครับคุณพี่ขออนุญาตนะครับ อันนี้ใช่อันนี้หรือเปล่านะ แต่นี้หอมนะครับ เลิศมากทุกคนใครเข้ามาก็แวะดีวาน่าได้นะทุกคน หรือถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ไปเจอผมที่ DII นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ อุ้ย มันเลิศขอบคุณนะครับพี่สาวขอบคุณครับพี่ชาย อุ้ยแวะร้านนี้ดีกว่า
โอ้โหได้กินแน่นอนเลย
ผมได้กลิ่นความหอมออกมาจากเตาครับ
ชิมชิมชิมหน่อยครับชิมหน่อยครับ
เฮ้ย ได้เลยครับพี่ขออนุญาตนะครับขอจะใช้มือนะทุกคน
ครับเชิญเลยครับ
ขออนุญาตนะฮะ
ครับชิมเลยชิมเลย
นี่ทุกคนขนมเบื้องที่ถูกใจ
ครับมิชลิน4 ปีซ้อนนะครับ
คืนนี้ผมกำลังจะได้กินของฟรีจากมิชลิน4
นี่ครับผม
ปีซ้อน
ไหนลองกัดให้ดูหน่อยเป็นยังไงให้ทุกคนดูด้วย
อ๋อโอเค
เป็นไง
นี่แหละ ผมให้ 20 ปีเลย
อร่อย 20 ปีซ้อนเหรอ
ให้20 ปีซ้อนไปเลย
มีสามแบบครับมีแบบ
ครับพี่ชาย
เป็นกล่องครับแล้วก็แบบ
ครับ
DIY ที่แบบเป็นกล่องอย่างนี้นะครับแล้วก็มีแบบ
ครับ
DIY ครับที่สามารถทำเองได้นี่นะครับแต่ว่าจริงๆ
ทำเองได้ ครับ
อย่างเนี้ยน่าจะอร่อยสุดเพราะว่ามีมะพร้าวอ่อนด้วยครับ
แล้วมีความ
แบบสด
โอ้มันก็เลิศนะครับ
ครับ
แต่ผมชอบตรง DIY ตรงที่แบบเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้
ใช่เอาไป ใช่เอาไปใส่มีครีมมีไส้ให้หมดทุกอย่างครับ
มันเลิศมากเลยอะพี่ใช่แวะมาร้านนี้นะครับขนมเบื้องหวานน้ำผึ้งน้อย อ๋อไม่ใช่
ผึ้งน้อยเลยครับ
เอา ขอโทษเจ้าของแบรนด์นะครับขอโทษจริงๆครับ
ครับ
บางทีภาษาไทยเราไม่ค่อยแตกฉานไงทุกคน ขอบคุณแวะมานะทุกคน อร่อยมากไม่หวานมากกำลังดี เฮ้ยใครจะมาเช็ดปากให้เนี่ยมีไหมครับเนี่ย <laughs> อ๋อไม่ใช่ครับพี่ขอโทษครับ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่ๆมากเลย แวะมาได้นะทุกคน
น่าจะ love
ขอบคุณน้อยเลยคือไปไหนครับ
วันเดอร์เฟรมน่าจะ love ขนมเบื้อง
ใช่เดี๋ยวผมไปชวนพี่วันเดอร์เฟรมมา
ได้ครับ
นี่พี่เฟรม คุณเฟิร์สน้องเฟิร์สเมื่อกี้พี่ก็ชวนไป
พี่ชายครับ วันเอ้ยไม่ใช่อันนี้อร่อยมากขนมเบื้องพี่ลองกินดูมิชลิน4
จริงเหรอ
ปีซ้อนผมให้20เลยอะ
4 ปีซ้อนนะครับมีสาม
ให้20ปีซ้อนไปเลย
ชิมทุกร้าน
แบบอ่ะชิมชิมชิมนี่เลยครับชิมชิมเลยครับ
ชิมให้อีกเหรอ ไม่ได้อยากชิมเลยก็คือ
ชิมเลยครับ
งงมากว่า
น่าจะมีมะพร้าวอ่อน
มีมะพร้าวอ่อนด้วย
อยู่ในนี้พี่
ใช่ครับนี่ครับชิมเลยครับ
ขออนุญาตนะคะหยิบได้เลยเหรอ
อ่ะ ให้ดูตรงนั้น
หยิบได้เลยครับ
ทุกคนก็บอกว่าแล้วว่าไม่ได้อยากกิน เทพมาด้วยขอบคุณนะคะ ไม่ได้อยากกินแต่ว่าเนี่ย
เอา
ก็คือ นี่น้องเฟิร์สนี่น้องเฟิร์ส
อร่อย
อร่อยไหม
สุดๆแล้วพี่
คือถ้าแบบไม่ใช่เฟิร์สคือพี่แบบพี่โดนบังคับกินเฟิร์สบังคับพี่กิน
ตายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้
เกิดอะไรขึ้นพี่ไม่ได้
อย่างนี้ขอชนหน่อยได้ไหมหนึ่งที นี่แน่เป็นไงล่ะ
ชนนม แอนโด
<laughs> งั้นเดี๋ยวเฟิร์สขอไปทำหน้าที่ภารกิจต่อ
ได้ค่ะ ขอลูกด้วย
จังหวะนี้
โอเคจังหวะนี้อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
有多少人在线？哦，1000多人在线，2000多人在线。
สวัสดีค่ะ
มีสามแบบนะจะมีแบบสดเลย อันนี้แบบเป็น DIY นะครับ
อร่อยมาก โอเคทุกคน ผมว่า เอาจริงแล้วอ่ะ ในเนี้ยคือมีทุกอย่างเลยก็คือ International Live Commerce Expo เนี่ยกำลังแรปทุกอย่างให้ฟังให้ทุกคนฟัง
แกก็กินจริงจัง
พี่ชายคือพี่ชายจะมากอดผมโชว์สื่ออย่างนี้ไม่ได้นะครับพี่ไมค์มานี่เร็ว
เอาของกินอันนั้นมา
อยู่ตรงนี้ครับพี่มิชลิน4 ปีซ้อน ครอบครัวนี่ครอบครัวของผมเองนะครับ อันนี้คุณพ่อคุณพ่อก็ น้องชายครับ ผมเป็นน้องชายอ๋อโอเคครับเอาเป็นน้องครับพี่เฟิร์สสวัสดีครับน้อง สวัสดีครับจาน ดูไม่ค่อยเหมาะแล้วพี่ โอเค ขอบคุณ เอาเป็นว่าใครว่างๆก็มาได้นะฮะ ที่สามย่านมิตรทาวน์ชั้น5
ชี้ไปอย่างนี้เลย
ใครนะครับ
เดี๋ยวเราเจอนะครับทุกคนนะครับ
ตัดริบบิ้นอยู่ข้างบน
เพราะว่าพี่เป็น
รัฐมนตรี
อุ้ย ไม่แต่ว่าสุภาพเรียบร้อย
ภูมิทาวนะครับให้เรา
เดี๋ยวมาเจอได้นะครับในไลฟ์เอ้ยไม่ใช่ในไลฟ์ ชั้น 5สามย่านมิตรทาวน์วันที่ 25 ถึง 29 นะครับผม โอเคนะฮะทุกคนงั้นเดี๋ยวเฟิร์สขอไปก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน วันนี้คือแบบว่าคึกคืนมากอ่ะ bye bye นี่นะทุกคน ถ้าใครนึกไม่ออกหน้าตางานเป็นแบบนี้นะครับ bye bye นะครับ งานนี้เป็นงานของ กรม ขนส่งระหว่างประเทศนะครับผม แล้วก็ เราจะบอกว่าอร่อยทุกอย่าง ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย คือแนวๆไปเลย